ครับชื่ออรรถพลรังสียาพรรัตน์ครับ
ครับผมพิรยุทธ์โพธิมณีนะครับเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการนะครับฝ่ายพัฒนาโครงการนะครับบริษัทบุญถาวรรีเทลคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนครับ
ครับสวัสดีครับผมทศพรพฤกษชาติครับโจ๊กครับเป็นผู้จัดการ แผนกไซต์งานก่อสร้างครับของบุญถาวรรีเทลคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนครับ
สวัสดีค่ะพนัส ฉังใจค่ะ เป็นผู้จัดการแผนกวิศวกรรมสำนักงานค่ะ สายงาน วิศวกรรมและซ่อมบำรุงค่ะ
นายศักรินทร์นนทสิงห์เป็นหัวหน้าช่างแผนกอาคารสถานที่สาขาราชพฤกษ์ครับ
จริงๆก็รู้สึกว่ายังมี ข้อมูลแล้วก็มีแนวคิดแล้วก็มีทริคอะไรต่างๆที่สามารถนำไปปรับใช้ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับรวมทั้งการปรับปรุงคุณภาพแล้วก็ยกระดับพนักงานในทีม
ครับก็ตั้งแต่เมื่อวานมาถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าก็ได้เปิดโลกทัศน์ขึ้นนะครับแล้วก็ได้ รู้เรื่องประสบการณ์ที่ทางวิทยากรนำมาถ่ายทอดนะครับก็ มีความคิดที่ละเอียดขึ้น แล้วก็จับประเด็นให้ตรงจุดกับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในงาน ดูแลอาคารนะฮะครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็เป็นความรู้ใหม่ๆครับที่ผมที่อยู่กับทางพัฒนาโครงการได้มาสัมผัสกับงานที่เป็นงานซ่อมบำรุงอาคารอย่างนี้ครับผมก็ตอนนี้ก็เริ่มแบบเข้าไปจับงาน พวกกับ งานซ่อมบำรุงอาคารต่างๆก็เราจะได้มีความรู้ไปคุยกับพี่ๆของฝ่ายช่างอาคารของเราด้วยครับครับผม
รู้สึกว่าโดยส่วนตัวนะคะจบ civil โยธามาแล้วก็มาอบรมในครั้งนี้รู้สึกว่าได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดกับสายงานที่ทำอยู่ได้ค่ะ
ก็รู้สึกดีครับได้ความรู้ เก็บความรู้หลายๆอย่างนะครับที่ทางฝ่ายอาคารของเรา ยังไปไม่ถึง ครับ
โอ้หลายเรื่องเลยครับ ผมคิดว่าในเรื่องของกระบวนการการทำงานการวัดผลการวัด KPI นะครับแล้วก็การปรับการตรวจสอบแล้วก็บำรุงรักษาหลายๆอย่างให้มันเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น
ก็ของทีมฝั่งผมก็ตั้งแต่การออกแบบอาคารแล้วก็อาจจะคุยกับทีมงาน maintenance ถึงการตั้งแต่เริ่มเลือก ใช้ระบบปรับอากาศหรือระบบไฟฟ้าต่างๆเพื่อเหมาะสมกับการดูแลแล้วก็ skill ของน้องๆที่เป็นฝ่ายดูแลอาคารครับผม
ก็ตอนนี้ก็เริ่มเข้า กับงาน maintenance ครับผมก็จะเอาไปใช้ในงานพวกงานที่ผมต้องทำพวกขออนุมัติงานซ่อมบำรุงต่างๆการวางแผนงานครับผม
ก็จะเอาความรู้ที่ได้จากวิทยากรวันนี้ครับเอาไปนำใช้กับ ลูกน้องในแผนกนะครับไม่ว่าจะเป็น checklist ที่ว่ามันเอกสาร checklist ยัง ข้อมูลยังไม่ครบถ้วนนะครับเราได้เก็บความรู้เราก็จะไปเพิ่มเติม ให้มันครบถ้วนและก็ให้มีคุณภาพต่อไปครับ
ตัวนี้เนี่ยเราสามารถ มาประสานงานกับทีมที่ทำร่วมกับเราแล้วก็โดยส่วนมากแล้วเราจะดูเรื่องงบประมาณต้นทุนเราก็สามารถที่จะ เอาวิธีการแล้วก็กระบวนการทำงานขั้นตอนต่างๆเนี่ยมาช่วยในการ บริหารความเสี่ยงของโครงการได้แล้วก็มาลดต้นทุนของโครงการได้ลดขั้นตอนได้ลดระยะเวลาในการ ที่จะทำงานได้ค่ะ โดยส่วนตัวขอแนะนำเลยนะคะคือไม่จำเป็นต้องจบทางสายงาน ที่อบรมวันนี้ก็ได้อย่างตัวดิฉันเองเนี่ยจบเป็น civil เป็นโยธามาเข้ามารับฟังเนี่ยมันทำให้เราสามารถทำงานได้กับทีมอื่นๆได้อย่างครบวงจรค่ะ
ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อครับทางวิทยากร 1000 theory ครับก็เป็นวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถครับ ก็ให้แนะนำเชิญชวนครับมาอบรมกับทางวิทยากรได้ครับผม
อ๋ออยากบอกครับเพราะว่าคอร์สที่ได้เรียน2วันนี้ครับเป็นคอร์สที่มีความรู้มากๆนะครับคือเก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยบางคนก็ ทำงานอยู่แต่ว่ามันยังไม่ถึงจุดที่ว่า ข้อมูลครับผม
ก็ฝากว่าไอ้โครงการนี้ก็มีความน่าสนใจครับ แล้วก็ยังมี skill อื่นๆอีกที่ถ้าเกิดสนใจก็สามารถ ติดต่อกับทางวิทยากรได้นะครับ อยากจะเรียนเรื่องไหนทางวิทยากรก็จะจัดคนที่เหมาะสมมาสอนเราได้ทุกเรื่องครับ
ก็อยากให้ลอง เข้าไปศึกษานะครับแล้วก็ตัวคอร์ส outline แล้วก็ ผมคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับกลุ่มหรือว่าทีมงานที่มีหน้าที่ที่ต้องดูแลในเรื่องของอาคารสถานที่งาน FM นะครับแล้วก็จะสามารถทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ ช่วยลดเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็ในส่วนของการบำรุงรักษางานระบบแล้วก็อาคารเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น